ครับ วันนี้เราจะมาเปิดตำนาน พระยอดขุนพลเสมาตัด กรุวัดบรมธาตุ จังหวัดกำแพงเพชร ตามประวัติศาสตร์เมืองชากังราวเป็นเมืองในอดีตที่มีความเจริญรุ่งเรืองมากเมืองหนึ่ง ตั้งอยู่ในเมืองกำแพงเพชร แต่ไม่ทราบว่าอยู่ตรงส่วนไหนฝั่งตะวันออกหรือฝั่งตะวันตกของแม่น้ำปิง ความเจริญนั้นอย่างน้อยก็อยู่ในยุคเชียงแสนหรือสุโขทัยในช่วงที่รุ่งเรืองมากๆ พระเครื่องที่เชื่อว่าสร้างในสมัยชากังราวแน่นอนก็คือพระกำแพงซุ้มกอดำไม่มีกนกพิมพ์ใหญ่ ซึ่งพบทางฝั่งตะวันตกของแม่น้ำปิง ซึ่งก็คือฝั่งทุ่งเศรษฐีนั่นเอง พระเครื่องที่แตกกรุฝั่งนี้จะมีความเก่ากว่าและแพงกว่าฝั่งตรงกันข้าม อย่างไรก็ตาม ยังมีผู้สันนิษฐานกันว่าเมืองชากังราวอาจจะมีทั้งสองฝั่ง โดยมีแม่น้ำปิงไหลผ่านกลางเมืองก็ได้ ตามสภาพทางภูมิศาสตร์ที่ดินโดยรอบเมืองกำแพงเพชรล้วนเป็นสถานที่ตั้งวัดวาอารามมาแต่ในสมัยโบราณทั้งสิ้น และเมื่อได้กลายเป็นที่ดินเอกชนในปัจจุบัน จึงไม่น่าแปลกใจที่บางครั้งชาวบ้านได้พัฒนาผืนดินเพื่อเป็นการเกษตร ขุดไปขุดมาก็ไปพบกรุพระเข้าก็ได้ ต่อมาชาวบ้านก็ไม่ได้คิดจะขุดดินเพื่อการเกษตรเสียแล้ว แต่กลับเป็นการขุดดินเพื่อค้นหาพระเครื่องโดยตรงไปเลยก็มี พระเครื่องที่ได้ชื่อว่ายอดขุนพลนั้นมีอยู่3เมืองที่โด่งดังมาตั้งแต่ในอดีตก็คือ พระยอดขุนพลชากังราวหรือพระยอดขุนพลกำแพงเพชร พระยอดขุนพลอโยธยาหรืออยุธยา และพระยอดขุนพลกรุงละโวหรือเมืองลพบุรี อาจารย์เทียนธีรสารนักพระเครื่องอาวุโสและเป็นนักเขียนยุคแรกที่นำเรื่องราวของพระกรุเก่าต่างๆมาลงพิมพ์เผยแพร่จนกลายเป็นตำนานและจัดพิมพ์ในนิตยสารพระเครื่องมาจนถึงทุกวันนี้ ได้เคยเขียนถึงพระยอดขุนพลชากังราวนี้ว่า สมัยก่อนชาวบ้านเมืองกำแพงเพชรเรียกพระพิมพ์นี้ว่าพระกำแพงเสมาตัด เป็นพระพิมพ์หนึ่งที่แตกมาจากกรุทุ่งเศรษฐีของเมืองกำแพงเพชร การเรียกชื่อพระกำแพงเสมาตัดทำให้พระพิมพ์นี้ไม่เป็นที่น่าสนใจนัก ต่อมาวงการพระเครื่องทางกรุงเทพได้เรียกชื่อพระพิมพ์นี้เสียใหม่ว่า พระยอดขุนพลชากังราวหรือพระยอดขุนพลกำแพงเพชร ทำให้รู้สึกว่าเป็นพระเครื่องที่น่าใช้ โดยเฉพาะบรรดาทหารหาญนายตำรวจ ผู้นำทางธุรกิจและชายชาตรีที่ชอบทางบู๊ เพราะชื่อยอดขุนพลเป็นจุดเด่นทางด้านคงกระพันชาตรีแคล้วคลาดปลอดภัย จึงเกิดการแสวงหาพระพิมพ์นี้กันมากขึ้นทำให้ราคาพระค่อยๆแพงขึ้นด้วย กล่าวกันว่าเมื่อเดือนมิถุนายนปี 2524 มีการขุดพบพระยอดขุนพลในบริเวณเดียวกันกับพระกำแพงซุ้มกอพิมพ์ใหญ่ไม่มีกนกและมีกนก ซึ่งอาจจะมีการขุดพบในบริเวณอื่นๆอีกด้วยก็ได้ พระยอดขุนพลชากังลาวมีทั้งเนื้อดินและเนื้อชิน สมัยก่อนไม่ค่อยมีราคา เพราะองค์พระมีขนาดใหญ่เกินไป ใช้เนื้อมวลสารมากเกินไปทำให้องค์พระหนามาก เทอะทะและการกดพิมพ์ไม่ลึกชัดมากทำให้ภาพขององค์พระเป็นแบบพิมพ์ตื้นไม่ชัดเจนนัก เหตุผลอีกประการหนึ่งก็คือจำนวนพระที่มีน้อยพบเห็นได้ยาก ในขณะที่มีพระเครื่องพิมพ์อื่นๆสามารถหาได้ง่ายกว่าและมีขนาดกระทัดรัดกว่า สะดวกต่อการเลี่ยมและคล้องคอ ผู้คนจึงหันไปสนใจพระกำแพงพิมพ์อื่นๆแทน ซึ่งในปัจจุบันนี้มีพระของเก๊ของปลอมออกมามาก ไม่ว่าจะเป็นพระพิมพ์ใดกู่ใดก็ตาม จึงทำให้นักสะสมบางคนหันมาให้ความสนใจพระพิมพ์นี้แทน จึงทำให้พระพิมพ์นี้มีราคาแพงขึ้นดังกล่าว คำว่าพระยอดขุนพลดูออกจะเหมาะสมกับพระพิมพ์นี้ ซึ่งสร้างล้อเลียนพระสมัยลพบุรีเป็นแบบเขมรผมหวี ที่เชื่อกันว่าเป็นพระเครื่องทางอำนาจ และคงกระพันชาตรีสูง เหมาะอย่างยิ่งสำหรับทหารตำรวจชายชาตรีและนักบู๊สู้ไม่ถอยทั้งหลาย หรือผู้ที่มีอาชีพทางนักบริหารเป็นผู้นำ การที่องค์พระมีขนาดค่อนข้างใหญ่ ผู้สร้างจึงน่าจะมีเจตนาในการใช้แขวนเดี่ยว อันเป็นลักษณะของผู้นำอย่างแท้จริง และมั่นใจในพุทธคุณทำนองว่า ใช้องค์เดียวก็เหลือคุ้มแล้ว พุทธคุณจะต้องเลิศล้ำจริงๆ ที่เรียกว่ายอดขุนพลเสมาตัด ก็เพราะพุทธลักษณะเป็นพระที่ประทับอยู่ในซุ้มเรือนแก้ว และซุ้มเรือนแก้วมีลักษณะคล้ายกันกับใบเสมาที่อยู่หน้าโบสถ์ ตัดออกมาก็เลยเรียกตามรูปลักษณะนั้นเอง พระยอดขุนพลที่พบนั้นปรากฏมีทั้งเนื้อชินเงิน เนื้อดินและเนื้อว่าน มีหน้าทองติดหน้าอยู่ พบกันที่กู่วัดบรมธาตุ กู่วัดอาวาสน้อย และบริเวณลานทุ่งเศรษฐี คำว่ายอดขุนพลนั้นถือว่าเป็นสุดยอดของความมีอำนาจในการออกรบของทหารโบราณ เพราะฉะนั้น เรื่องพุทธคุณต้องแสดงออกทางคงกระพันชาตรี และความจริงก็หาเป็นอย่างนั้นไม่ เคยมีผู้ที่นำพระยอดขุนพลมาใช้ เกิดดีทางด้านการทำมาค้าขาย ก็ต้องถือว่าพระยอดขุนพลกำแพงเพชรนั้นดีทุกๆทางเลยทีเดียวก็ว่าได้ ซึ่งขนาดองค์เกงสูงประมาณ6เซนติเมตร กว้างประมาณ4เซนติเมตร องค์พระมีซุ้มประดับอย่างอลังการแสดงให้เห็นถึงความยิ่งใหญ่ และความเพียบพร้อมความอุดมสมบูรณ์ในด้านโภคทรัพย์ แสดงว่าเป็นพระที่สร้างในสมัยที่บ้านเมืองอยู่ดีกินดี มีความอุดมสมบูรณ์พูนผล มีความเจริญรุ่งเรืองมาก สิ่งที่เป็นการเกื้อหนุนเรื่องพุทธคุณทางด้านความร่ำรวยโชคลาภ และความพรั่งพร้อมในด้านทรัพย์สินเงินทองอีกทางหนึ่งด้วย การออกแบบอย่างวิจิตรอลังการของพระยอดขุนพลชากางลาว ทำให้เข้าใจได้ว่าผู้ออกแบบจะต้องเป็นช่างหลวงในราชสำนัก เพราะถ้าหากเป็นช่างชาวบ้านความวิจิตรบรรจงก็จะไม่มีและเป็นการออกแบบ แบบที่หยาบๆและเมื่อเป็นเช่นนี้ผู้สร้างพระพิมพ์นี้ จะต้องเป็นพระมหากษัตริย์อย่างแน่นอน และที่สำคัญพระองค์ใหญ่ๆอย่างนี้ ราคาจะไม่แพงมากนัก ก็อยู่ที่หลักหมื่นต้นๆเท่านั้นขึ้นไป ถ้าเทียบกับอายุการสร้างแล้วก็ถือว่าคุ้มค่ามาก ถ้าหากไม่เกี่ยงว่าองค์พระมีขนาดใหญ่ก็น่าจะลองมาหาใช้แขวนเดี่ยวสักองค์หนึ่ง รับรองว่าความเป็นชายชาตรี จะมีอยู่อย่างครบถ้วนในตัวของเจ้าของพระองค์นี้อย่างแน่นอน ครับและนั่นก็เป็นวัตถุมงคลที่บรรพบุรุษของเรา ได้สร้างไว้เพื่อเป็นพุทธบูชาเพื่อสืบทอดพระพุทธศาสนาเพื่อจารึกไว้ในแผ่นดินให้ลูกหลานได้ระลึกถึงพวกท่าน แม้เวลาจะผ่านมาหลายร้อยปีแต่คุณค่าทางประวัติศาสตร์ก็คงจะถูกจารึกไว้ตลอดไปไม่เสื่อมคลาย และพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ